ไอ้โล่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 ไม่ได้ไม่ได้ว้าวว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 ยวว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 วงวววววไวววดวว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 ่ววววววาววววววว่วววาววววววฮวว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 วาวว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 ว่า แล้วกลวกปียายายสัตว์เน่่ไม่ไไเพินไปเอาผูกกันดูไม่ได้อุ้ยอย่าด่ากูดิอย่าให้ป่าวได้ På begrensningen. หายใจบ่หายใจบ่หายใจบ่ค่อยแน่หายใจบ่หอยค่อยๆเนาะแต่พอพพี่โดนจะตายเวยาวอยู่เอาดอกลบบอลเยเอาเราแบบ้